ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
งานเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นงานนอกนะครับ เป็นงานโช้คแก๊สแท้ RCB นะครับ ตัวนี้สำหรับบังลมโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคที่ทำมาสำหรับรถสกูตเตอร์นะครับ แต่ตัวนี้เราทำการ modify หูนะครับ เป็นหูสร้าง ซี เอ็น ซี แบบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อยัดสเปคบังลมนะครับ ตัวนี้เป็นงานตรงรุ่น Forza นะครับ แต่ทำการดัดแปลงเพื่อใส่สเปควิบากบังลมนะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ สามเก้าห้า นะครับ ความยาว สามเก้าห้า ระบบแก๊สแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ สาม จุดนะครับ ตัวนี้จุดที่หนึ่งก็คือปรับนี่ครับ rebound ตัวนี้ปรับ rebound นะครับ นี่นี่มีสัญลักษณ์ให้ชัดเจนนะครับ นี่ปรับ rebound ปรับ rebound ความหนืด ปรับสปริงจุดที่สองนะครับ ตัวนี้สามารถปรับสปริงได้ประมาณนู่นอ่ะ ห้าหกสิบ มิลเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับ compression ได้นะครับ ตัวนี้จะเหมือนโช้คสูตรเลยนะครับ จะเหมือนโช้คสูตรนอกที่ราคา หกเจ็ดหมื่นนะครับ ตัวนี้จะเหมือนเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบแก๊สแท้นะครับ ห้องแก๊สจะมาทะลุกันหมดเลยนะครับนี่ ห้องแก๊สจะมาทะลุกับห้องลูกสูบห้องชิมวาล์วนะครับ มันจะมาทะลุหากันนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ sub tank หลอกนะครับ ตัวนี้เป็นงานรับประกันแท้จาก RCB นะครับ เป็นมีกล่องมาแบบนี้ครับนี่ จะมีกล่องมาแบบนี้นะครับ ข้างในนะครับจะมีสปริงให้สองชุดนะครับ แกนตัวนี้โตพิเศษนะครับ แกนตัวนี้โตอยู่สิบนะครับ งานรับประกันเป็นระบบแก๊สแท้ปรับสามจุดนะครับ สามารถใส่บังลมได้นะครับ สปริงก็เป็นสปริงตัวนุ่มนะครับ สปริงมีให้สองชุดนะครับ นี่มีเป็นสปริงสีไทเทนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เป็นสปริงสีพิเศษนะครับ เป็นสปริงสีไทเท ตัวนี้ก็สามารถเอาไปแปลงใส่บังลมนะครับ หรือว่าใครทำบังลมอินโดนะครับ ก็แนะนำตัวนี้นะครับ ช่วงยุบอยู่ที่ เก้าสิบ มิล ตัวนี้ ช่วงยุบอยู่ เก้าสิบ มิล ปรับ compression rebound ได้นะครับ เดี๋ยวทำการปรับ compression ให้ดูนะครับ นี่ทำการปรับ compression ก็ปรับแบบนี้ นี่ครับ การปรับ compression ก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับ นี่มีบวกมีลบนะครับเนี่ย ปรับได้จริงครับ เห็นผลชัดเจน เดี๋ยวทำการ test กดให้ดูนะครับ ตอนนี้คลายสุดนะครับ คลายสุด ปรับความหนืด rebound compression ชัดเจน ปรับสปริงชัดเจนนะครับ เดี๋ยวทำการกดให้ดูครับ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวทำการ test นะครับ คลาย rebound สุด compression คลายสุดนะครับ ทำการกดให้ดูนะครับ หนึบหนึบไม่ดีดนะครับตัวนี้ขายสุดนะครับ แกนโตสิบห้า ช่วงยุบเก้าสิบมิล นี่ แล้วเราจะปรับ rebound เข้าไปครับ เอาเอา rebound สุดเลยครับเพื่อให้เห็นผลชัดเจนครับ ระบบแก๊สแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โช้คแก๊สแท้ RCB เอา อ่า rebound ชัดเจนนะครับต้องการความหนืดระดับไหนสั่งได้ อ่า rebound มาก rebound น้อย สั่งได้ อ่า อ่าสั่งได้ครับ อ่า ระบบแก๊สแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ rebound แท้สั่งได้ compression สั่งได้ compression นี่คือความแข็งนะครับ ความแข็งเวลา ลูกสูบ ถูกกดนะครับเนี่ย นี่อันนี้ขันสุดนะครับเนี่ยแข็งนะครับ อันนี้แข็ง กดไม่ลงเลยคลายหน่อย นี่ อ่าแข็งขึ้น เหมือนโช้คสูตรราคาหกเจ็ดหมื่นนะครับ feel นี้เลย งานสร้างแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คลายสุดอ่ะ rebound ออกสุดตัวนี้ rebound ประมาณสามสี่สิบระดับนู่นอ่ะเอา โอเค สนใจทักมาครับสามเก้าห้า เอ็ม เอ็ม ทดสอบนะครับโช้คแก๊สแท้ RCB ความยาวสามเก้าห้านะครับตัวนี้ ล็อกสเปคสำหรับสายบังลมโดยเฉพาะนะครับ ช่วงยุบนะครับช่วงยุบเยอะๆนะครับช่วงนี้ช่วงยุบอยู่ที่เก้าสิบมิลครับตอนนี้คลาย rebound ออกสุดนะครับนี่ คลาย rebound ออกสุดนะครับ เดี๋ยวทำการปรับ rebound เข้าไปนะครับตัวนี้ rebound สี่สิบระดับนะครับ ตอนนี้เราจะทำการปรับ rebound ครึ่งหนึ่งครับคือยี่สิบระดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตอนนี้ปรับ rebound อยู่ที่ยี่สิบระดับนะครับกึ่งกึ่ง ลองกดนะครับนี่ เริ่มซับมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะปรับไปที่ สามสิบระดับนะครับ ตอนนี้ rebound อยู่ที่ระดับสามสิบนะครับ ทำการ test นะครับ นะ สามสิบระดับของ rebound นะครับ เดี๋ยวขยับเช็ค rebound ขึ้นไปอีกห้าระดับ ตอนนี้สามสิบห้านะครับ นี่ rebound อยู่ที่สามสิบห้านะครับ ถ้าเข้าอีกก็เนืดอีกนะครับแต่การใช้งานจริงมันไม่จำเป็นขนาดนี้ครับ ทดสอบรายละเอียดการปรับ rebound หนึบๆชัดเจนนะครับตัวนี้เป็นระบบแก๊สแท้นะครับ นี่ เดี๋ยวทำการเดี๋ยวทำการปรับ compression ให้ดูนะครับตัวนี้คลายก่อน ตอนนี้คลายแล้วนะครับเดี๋ยวปรับ compression หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง สามสิบสองหรือประมาณสามสิบอ่ะ ตอนนี้ compression เข้าสุดนะครับ ตอนนี้ปรับ compression เข้าสุดทำการกดนะครับ นี่ความรู้สึกโช้คจะแข็งขึ้นนะครับ ช่วงกดของโช้คจะแข็งขึ้นนะครับช่วงตกหลุมเห็นผลชัดเจนนะครับ แข็งขึ้นชัดเจนครับ นี่ ตอนนี้เราทำการคลาย ครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ทำการคลายครึ่งหนึ่งนะครับ rebound ระยะเดิมนะครับ กดเนี่ยนุ่มขึ้นนะครับ อ่ะ test ความหนืดให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้ปรับหนืดเข้าสุดเลย อ่ะ ปรับระดับ rebound เข้าสุดนะครับ เห็นผลชัดเจน คลายออกห้าระดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ เริ่มคลายมาแล้วครับนี่ ระดับใช้งานจริงน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบ สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าอ่ะ อ่ะประมาณนี้ครับถ้าใช้งานจริง ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบถึงสามสิบนะครับเนี่ย ระยะของ rebound ใช้อยู่กลางๆนะครับนี่ โอเคครับสนใจ แบบนี้ ทักมาได้นะครับความยาวสามเก้าห้าระบบแก๊สแท้ ปรับ rebound ได้ปรับ compression ได้ปรับสปริงได้มีสปริงให้สองชุดนะครับสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเบานะครับ ก็ใช้สปริงอีกชุดหนึ่งครับตัวนี้เป็นสปริงชุดที่ ขี่สองคนนะครับแต่ตัวนี้ถ้าสำหรับรถบังลมนะครับ แนะนำให้ขี่คนเดียวแต่ถ้าถ้าไหนที่คิดว่ามันแข็งไปเรามีอีกชุดหนึ่งให้นะครับสนใจทักมานะครับระบบแก๊สแท้มีงานรับประกันนะครับตัวนี้